อ่ะเปิดแฟลชแล้ว
ไม่รู้ออโต้
โอเค อ่ะครับสวัสดีครับก็ต่อตอนแล้วครับที่มีปัญหาว่าช่างแมวมองดูแล้วใบพัดลมเล็กนะครับ มีปัญหาเปิดไปนานๆแล้วตัดไฮนะครับ ตอนนี้ก็จะมาแก้ไขนะครับเดี๋ยวจะลอง อ่าเปลี่ยนใบพัดลมระบายอากาศนะครับเพราะว่าดูแล้วมัน ตัวนี้น่าจะเป็นใบเล็กนะครับน่าจะสิบห้านิ้วหรือเปล่าไฟน่าจะเป็นสิบหกนิ้วหรือเปล่า นี่ครับไฮตอนนี้ยังคอมเพรสเซอร์ยังไม่ทำงานก็อยู่ที่สองร้อยอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับคืออากาศมัน มันยังไงนะมันที่ระบายไม่เพียงพอนะครับ
ร้อนครับคนยืนนี่ก็ร้อนแล้ว
ร้อน ไอ้พวกสีแฉกมาให้ดู โอเคนี่เอาแบบง่ายๆถอดฝานี่ โอเค แก้ไขนี่ก่อนนะครับ เกียร์ปล่อย
พี่เอาใบพัดลมที่ไหนครับ
ไปนู้นไง ไปล่างฝั่งนู้น ตัวนั้นมันระบายง่ายอยู่ มัน ให้เขาหาเปิดมาใส่ ตัวนอกไม่เท่าไหร่นะ เน้นตัวห้องนอน มันจะแตกไหมเนี่ยเดี๋ยว
ลองไม้หักอย่างเดียว
นะ ตัวโค้งนี่หัก กรอบมาแล้วโค้ง
อะไรเนี่ย
เน้น
จับก็จะหักอยู่แล้ว
ระวังระวังเกียร์ปล่อยหล่น
โอ้ย
ระวังลงตรงๆกัน วางลง ลองเกียร์ปล่อยมันหล่น
ปัญหาที่เราเอาไปออกไง
โยโย่ออกได้เลยแหละ
ตัวแม่งเปิดเลย
เนาะ
จริงป่ะ
รู้สึกว่าเพิ่งเปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนใหม่ออกง่ายอยู่แล้ว
ยังใหม่อยู่มั้ง ครีมหน่อยครีมเขียวหน่อย ไม่ต้องอะไรนะ ออกง่ายอยู่มั้งเดี๋ยววัดให้ดูก่อนนะครับ หลักเมตรนะครับ ก็เลย ไม่ถึงสิบหกเนาะ สิบห้าครึ่งอ่ะ อ่าดูแล้วน่าจะไปสิบห้า
วัดจากตรงไหนถึงไหนเนี่ยเหรอวัดอย่างนั้นเหรอ
เดียว สุดกลางแล้วกลางถึงกลางแล้ว ไม่แน่ใจ ดูมันเล็กๆอ่ะ สี่สิบเซนแล้วกัน สิบห้า เกือบสิบหกอยู่นะ แต่มันเล็กอ่ะ ใบเล็กนะครับ ไม่ค่อยเข้าท่าเท่าไหร่มันเล็ก เดี๋ยวคลายกัน ระบายความร้อนไม่ดีระบายไม่ทันจริงๆ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวว่าคอมมันป๊อกเอง
จะออกไหมเนี่ย
อ๋อ อยู่ภาคอะไรเนาะ มองไม่เห็น ครับนี่ครับ ก็ดึงจิ๊กจักจิ๊กจักออก
พลังแมว
พลังแมวอีกแล้ว ตัวตัวที่จะมาแทนนี่เดี๋ยว เดี๋ยวช่องใบลองใช้ใบของมันดู เดี๋ยวหกเหลี่ยมกลับก่อนเดี๋ยวหกเหลี่ยมหายอีก โอ้เจ้าแมวดูดูแล้วมันมันมันน่าจะคนละไซส์อ่ะ นะ
ต้องใส่ตั้งแต่แรกแล้ว มันหมุนหมุนแบบเล็กๆไงมั้ง
เล็กๆมองดูแล้วเล็กๆนะครับ ไม่ใช่เป็นสิบแปดนิ้วสิบหกนิ้ว
เราก็ไม่รู้ว่ามีผลไม่มีผล
นี่สิ ระบายความร้อนไม่ทันมีผล เดี๋ยวดูตัวโน้น
มันก็ร้อนเลยดิ ต่ออีกตัวนึง
ขอเอาตัวนี้ไปลองก่อนนะครับ ตัวนี้อยู่ข้างล่างไม่เท่าไหร่หรอก มันทำยาก เทียบใบกัน มันมองดูมันใกล้ๆเคียงกันนะ แต่ความรู้สึกบอกว่าไอ้นี่มันใหญ่กว่า เทียบหน่อยสิ
หน่อยหนึ่ง
เห็นไหม จะต่างกันประมาณนิ้วหนึ่งอะครับ นะ
อืม
ใช่ไหมว่ามีผลนะครับ
ใบมันใหญ่กว่าเยอะเลยเว้ย
อืม
เนี่ยโค้งตรงเนี้ย
ใบเดิมๆเขานะครับตัวนี้ มาดูกันนี้ เมื่อกี้น่าจะสิบหกนะครับใบนี้มัน แปลกประหลาดกว่าชาวบ้านป่ะ
สิบแปดนะ
น่าจะสิบแปดที่อย่างที่เจ้าแมวว่าหรือเปล่า นะ
แปด
ใบนี้สิบแปดนะครับประมาณสิบแปดนะ ตีไว้สิบแปดนิ้วนะครับ ไปได้สิบหก
สิบหกกับสิบแปดครับห่างไปต้อง
อืม
เยอะ
ว่า แมวว่าแสดงว่าพูดเมื่อวานนี้ไม่ผิด
นี่ ตามประสบการณ์ที่ช่างแมวทำมา
มองตาเปล่าไม่แน่ต้องวัดดู มันใกล้เคียง
ตัวที่ไม่เคยถอดเนี่ยนะ จะมีปัญหา
ครับ บอกใบพัดแตก ลงนี่ครับ แน่นจริง มอเตอร์รอบไปถึงนี่หรือเปล่า เอาไปกัน
แรงก็เปลี่ยนแคปไปเลย
ตัวนี้ตัวด้านนอกไม่เลยใบเล็กได้หรอ โอเคกดไปด้านในแล้วหมดนะฮะเอาออกกันนะครับ อันนี้สุดเลย ใบคนละไซส์นะครับ หามอเตอร์แล้วปะ เปลี่ยนทั้งตัวเลยมั้ยเนี่ย